ฟาร์มโจรฟาร์มน้ำยามาแล้วทุกคน ซึ่งวิธีนี้อาจจะมั่วนิดนึง แต่ก็ผลลัพธ์ก็ใช้ได้อยู่ อุปกรณ์ก็แค่นี้ ในขั้นตอนแรกเนี่ยทุกคนเคลียร์พื้นที่บริเวณให้หมดกันโจรไปเกิด แล้วก็อันนี้จะเป็นการดูจุดเกิดโจรเบื้องต้นซึ่งแต่ละป้อมเนี่ยจุดเกิดจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ จุดเกิดมีหลายจุดกว่านี้แล้วก็ วิธีดูอ่ะ ก็ หลายแบบ ในส่วนนี้ที่พี่ทำเนี่ยจะเป็นการ วาง mark จุดไว้เพื่อที่จะ วางแพลตฟอร์มรอบๆก็ทำตามนี้น่าจะเข้าใจได้อยู่แหละมั้ง เคลียร์โจรบริเวณรอบๆ แล้วก็ออกห่างจากป้อมโจรเล็กน้อยเพื่อดูจุดเกิดนี่แหละทุกคน ป้อมนี้มี2จุด เคลียร์ไปเลย2ชั้น ในป้อมโจร พอเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูบริเวณ ไม่ใช่สิทุบ ออกให้หมดแล้วก็ วางแพลตฟอร์มใหม่ เว้นไว้4บล็อกเพื่อเป็นจุด Q ข้างล่าง จุด Q เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะทุกคนเพราะว่า เราต้องให้มันคิวอัตโนมัติเพื่อที่เราจะได้ไปยืน AFK ได้ ซึ่ง ทำตามนี้ เรียบร้อย อันนี้เป็นจุดคิวที่พี่ว่าง่ายที่สุดแล้วมั้ง ที่มีไทเดนอะ ปาไทเดนไปอันเดียวก็ได้ ปา20อันก็ได้ ถ้ามี วางปุ่ม นี่ได้ไปแล้วนะทุกคนจุดคิวของเรา ไม่รู้จะพูดอะไร ประมาณนี้แล้วกัน คือพี่อัดมาประมาณ48รอบแล้ว เอาคลิปนี้และคลิปสุดท้ายแล้ว หมายถึงว่าอัดเสียงพูดเนี่ย จุดนี้จะเป็นจุด AFK นะทุกคนวางประมาณ24ใช่ไหมน่าจะนะ24แหละเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็ยืน AFK บนนี้แล้วโจรก็จะตกลงไปแล้วก็ตุยแล้วก็จะได้น้ำยาไปลองค่ะอิ